จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้บุญข้าวสากเด้อเดือนสิบจ้า มามาเบิ่งเอิ้นสัมภเวสีญาติทิพย์ของเฮาญาติพี่น้องผู้ล้มหายตายเสียจากไปแล้วเอิ้นเพิ่นมากินบุญข้าวสากเดือนสิบเด้อพี่น้องจ้า นี่มื้อนี้ เป็นมื้อวันพระ เด้อพี่น้อง มีการเลี้ยงข้าวกระยาสารทประเพณีบ้านเฮาภาคอีสานเฮานี่แหละพี่น้องจ้า นี่เมียเก่งกับพามาเข้าศีล พามาเข้าศีลมา เอ่อเลี้ยง ข้าวกระยาสารทมื้อนี้เนาะ ญาติพี่น้องเฮามื้อนี้ให้เพิ่น อันใดมารับเอาบุญกุศลมากินมาอยู่นำเฮาเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ประเพณีอีกประเภทหนึ่งบุญข้าวสากจ้า
เอาไม่ใช่ว่าจะไหนไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยกฐินเฮาน่ะ เอาปีนี้บ่